สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆพบกับครูแอนนะคะ วันนี้นะคะครูแอนมีกิจกรรมเสริมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มีกิจกรรมเสริมมาฝากเด็กๆทั้งหมดสามหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะ ข้อที่หนึ่งกิจกรรมที่เด็กมีพลังเยอะ กิจกรรมที่สองก็คือที่เด็กๆไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูนะคะ กิจกรรมที่สามก็คือที่เด็กใจเด็กๆใจร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าสามกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ ที่หนึ่งนะคะก็คือเด็กที่มีพลังเยอะนะคะ เวลาที่เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆจะเอาของเล่นนะคะ ออกมาเล่นกันนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ว่าเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ เก็บของเล่นให้เรียบร้อยเข้าที่ให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ หรือเด็กๆนะคะจะเอาโต๊ะออกมาเขียนหนังสือ หรือทำการบ้านส่งคุณครู หลังจากนั้นแล้วเด็กๆนะคะก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด
กิจกรร็มที่สองเด็กไม่ฟังตามคำสั่ง
กๆ
เด็กหนึ่งนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะคะได้ปฏิบัติตามเช่นการพูดจาไพเราะที่อ่อนหวานการมีมารยาทที่ดีต่อผู้ใหญ่นะคะ สอง การมีข้อตกลงร่วมกันเช่นถ้าเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของคุณแม่ก็จะเล่านิทานให้เด็กๆฟังเด็กๆคะเด็กๆจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครูด้วยนะคะครูแอนก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่องฟ้ามุ่ยไม่โมโหแล้วค่ะ เมื่อปิดเทอมฤดูร้อนมาถึง ฟ้ามุ้ยมักจะไปอยู่ที่บ้านสวนของคุณตาคุณยาย เวลาฟ้ามุ้ยอารมณ์ดี เธอจะน่ารักมาก แต่ถ้าโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่ ฟ้ามุ้ยจะเปลี่ยนเป็นคนละคน ใครๆก็พากันหนีกระเจิดกระเจิง
กระต่ายบ้า ทำไมถึงไม่กินแครอท
แย่แล้ว กระต่ายกระโดดหนีไปแล้ว ฟ้ามุ้ยไล่ตามจับกระต่ายด้วยความโมโห เดินตะลุยทุกสิ่งที่ขวางทาง ชนโน่น ชนนี่ โดยไม่สนใจ วิ่งฝ่าไปทุกๆที่ที่กระต่ายกระโดดไป ฟ้ามุ้ยไม่ทันระวัง จึงเดินไปชนก๊อกน้ำจนหมุนเปิด น้ำฉีดพุ่งใส่คุณตาเปียกปอนไปทั้งตัว
เฮ้ย คุณตาจะโกรธไหมนะ
ฟ้ามุ้ย
อย่าเพิ่งโกรธนะคะคุณตา ฟ้ามุ้ยไม่ได้ตั้งใจ
แต่แล้วคุณตาก็สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ พร้อมกับพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า
พายุจงกลายเป็นสายลมเย็น พายุจงกลายเป็นสายลมเย็น พายุจงกลายเป็นสายลมเย็น
ฟ้ามุ้ยมองคุณตาอย่างงุนงง และสงสัยว่าคุณตากำลังทำอะไร คุณยายจึงมากระซิบบอกฟ้ามุ้ยว่า
ตากำลังดับความโกรธอยู่จ้า
แค่ครู่เดียว ฟ้ามุ้ยก็เห็นคุณตามีท่าทีสงบลง ไร้วี่แววของความโกรธ คุณตาคุณยายบอกให้ฟ้ามุ้ยหันกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้น ฟ้ามุ้ยตกใจ เพราะสวนที่เคยสวยงาม ตอนนี้กลับเละเทะไม่น่าดูเลย
นั่นแหละคือผลของความโมโห
ฟ้ามุ้ยหน้าสลดลงทันที คุณตาบอกกับฟ้ามุ้ยว่า
ตอนที่เราโมโห ก็ไม่ต่างอะไรกับพายุที่พัดโหมทำลายทุกสิ่ง ทำร้ายทั้งตัวเองและคนรอบข้าง ไม่มีใครอยากเข้าใกล้
คุณยายเองก็พูดเสริมขึ้นว่า
แต่ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ เปลี่ยนพายุขี้โมโหให้กลายเป็นสายลมเย็น เมื่อพัดผ่านไปที่ใด ก็จะมีแต่ความเย็นชื่นใจ
ฟ้ามุ้ยเห็นคุณตาเป็นตัวอย่าง จึงเริ่มเข้าใจที่คุณตากับคุณยายบอก ในที่สุด เจ้ากระต่ายน้อยก็ปรากฏตัวออกมา ฟ้ามุ้ยกระโดดตะครุบ แต่ไม่ทัน หนูน้อยล้มหน้าคะมำ น้ำโคลนกระเซ็นใส่หน้า
ฉันโมโหแล้วนะ หายใจเข้า พายุจงกลาย หายใจออก เป็นสายลมเย็น พายุจงกลาย เป็นสายลมเย็น
ฟ้ามุ้ยทำแบบนี้อยู่สักพัก จนในที่สุด ความโมโหก็ลดลง
ฉันเป็นสายลมเย็นแล้ว คุณตาบอกว่าแกชอบกินหญ้ามากกว่าแครอทใช่ไหม เจ้ากระต่าย
ฟ้ามุ้ยดีใจที่ควบคุมความโกรธได้ และตั้งแต่วันนั้นมา คำพูดของคุณตาที่ว่าพายุจงกลายเป็นสายลมเย็น ก็กลายเป็นคาถาประจำตัวของฟ้ามุ้ยน้องๆ คะ ตอนที่เราโมโห ก็ไม่ต่างอะไรกับพายุที่พัดโหมทำร้ายทุกสิ่ง ทำร้ายทั้งตัวเองและคนรอบข้าง แถมยังทำให้ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้อีกด้วยนะคะ ดังนั้น เวลาที่น้องๆรู้สึกโมโห น้องๆต้องหัดควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ได้นะคะ น้องๆลองใช้วิธีของฟ้ามุ้ยดูนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เปลี่ยนพายุให้กลายเป็นสายลมเย็น จะได้เป็นที่รักของทุกคนยังไงล่ะคะ บ๊ายบายค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมคะ ครูแอนก็จะฝากกับเด็กๆไว้ด้วยนะคะว่าให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็เป็นเด็กที่อารมณ์เย็นด้วยนะคะ แล้วครูแอนฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ